พอเรา เข้ามหาวิทยาลัยปุ๊บเนี่ย ก็มีอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งก็คือการที่ได้เข้ามาในวงการ มีลังเลไหมคะว่าเอ๊ะเราจะแบบเป็นนักแสดงดีไหมหรือจะแบบเรียนอย่างเดียว
โอ้ลัง ลังเลมากลังเลมากมีจุดที่แบบใกล้จะเรียนจบแล้วประมาณ ปีห้าเหมือนตอนนั้นกำลังฝึกงานที่คลินิกครับก็คุยกับคุณแม่ว่าแบบ เออเราจะเรียนจบแล้วหนิง อยากไปเรียนต่อด้านสัตวแพทย์เพิ่มเติมนี่แหละก็เป็นแบบเหมือนปอโทอะไรเงี้ยครับช่วงก่อนอาจจะมีเดินแบบบ้างแล้วก็ถ่ายโฆษณาบ้างถ่ายแบบบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ทำงานจริงจังเป็นแบบละครหรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่มันยาวๆเลยครับแต่ว่าช่วงนั้นมันมีแบบให้เราไป casting คุณแม่ก็บอกว่าเออก็ลองไปดูไหมเราก็รู้สึกว่า เออก็ลองไปดูก็ได้เพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบเขามีวิธีการทำงานยังไงแล้วมันเราจะไปเจอคนแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากรู้ก็เลยอ่ะลองไป casting ดูอะไรเงี้ยครับวันนั้นก็พออ่านบทปุ๊บเราก็รู้สึกว่าแล้วเขาให้เล่นเล่นเป็นคนเนี้ย เราก็รู้สึกว่าแบบทำไม logic มันประหลาดจังวะ <laughs> อะไรเงี้ยหมายถึงว่าในตัวบทที่เขียนมาอะไรเงี้ย
อืม
เรารู้สึกว่าถ้าเป็นเราเราคงไม่ทำแบบเนี้ยแต่ว่า ตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีข้อสงสัยอะไรขนาดนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้เลยแล้วท่องบทก็แบบไม่เข้าปากแล้วก็แบบพูดไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็มองไปรอบๆเห็นคนอื่นที่เขามาแบบ มา casting เหมือนกันเขาดูแบบเฮ้ย ทุกคนดูแบบ มี passion แววตามีประกายอะไรเงี้ยเราก็แบบดูตั้งใจมากดูแบบซ้อมมันจริงจังดูแบบทุกคนดูเก่งกันเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำไปกลับมาบอกแม่ว่า ก็แปลกๆดีแต่ก็คงไม่ได้หรอกแม่อะไรเงี้ยปรากฏว่าอีกไม่นานอ่ะช่องโทรมาบอกว่าเรียกไปเซ็นก็ยังไม่ได้เซ็นตอนนั้นนะครับก็กลับมาคุยกับคุณแม่ก่อนคุยกับที่บ้านก่อนอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่ว่ะอยากไปเรียนมากกว่า ก็แต่คุณแม่อยากให้ลองทำงานดูเพราะว่ามันก็แบบ เหมือนแกก็
มันคือโอกาส
ค่อนข้างวางใจเรื่องเรียนเราแล้วเพราะว่าเราก็คิดว่า คือจบได้แล้วก็แบบไม่น่าจะเสียการเสียงานอะไรเงี้ยแกก็เลยบอกว่าเออลองดูไหมสักแบบ ปีสองปีอะไรเงี้ยเออลองทำดูเผื่อแบบเผื่อถ้าไปทำจริงๆแล้วชอบอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นแบบต่อต้านมากเพราะว่าแบบ รู้สึกว่าเอ้ยทำไมแม่ถึงแบบอยากให้เราไป <laughs> เป็นดารามากกว่าให้เราไปเรียนหมอ
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO29 ค่ะ